สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมจะมา ชวนคิดชวนคุยกันหน่อยนะ วันนี้ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เวลาที่ ควรจะพูดกันเรื่องกองทัพ เพราะว่าเราอยู่ในช่วง ที่ถูกลุกรานโดยประเทศที่อ่อนแอกว่านะ และการจัดการเนี่ยเราจะบุ่มบามใช้ความสะใจมันก็ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการเริ่มจะทำตัว นะเป็นนักการเมืองมากขึ้นของกองทัพนะ คือมีนายพลที่เริ่มออกมาตามโซเชียลมีเดีย เข้าไปตามสถานศึกษาอะไรเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เริ่มจะตั้งคำถามละ แล้วบังเอิญว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นคนมาพูดเองว่าเนี่ย เห็นไหม เวลานี้เนี่ยนะการลดกำลังพลมันไม่ได้นะ นี่ คือเริ่มตีกิน นะ การลดขนาดกองทัพเนี่ยทำไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย การลดขนาดกองทัพเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไม่ควรทำเลยนะ เพราะว่าสัดส่วนของกำลังพล นะ แล้วก็ความจำเป็นต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ โลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่กำลังพลสำรองหรือว่ากำลังพลทหารเกณฑ์อย่างเงี้ย แต่มันหมายถึงอาวุธยุทโธปกรณ์คือเล็ก ในเชิงกำลังคน แต่ประสิทธิภาพเทคโนโลยีมันเพิ่มทิศทางควรจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่อาศัยจังหวะอย่างเงี้ย นายพลที่มีลักษณะอย่างนี้อันตรายนะพี่น้องบอกได้เลยนายพลทัพภาคสองเนี่ย อันนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา แต่คิดว่าเดี๋ยวก็มีที่ให้ที่ว่างให้ก็ วังก็คงเอาไปใช้แล้วแต่ไม่เป็นไรนะก็เป็นเรื่องที่เขาทำกันได้อยู่แล้วนะ <coughs> อายุหกสิบสมัยนี้มันก็ยังหนุ่มแน่น คือในด้านความเป็นทหารมืออาชีพเนี่ยโอเค แต่คนแบบนี้นายทหารอย่างเงี้ยถ้าให้ฆ่าประชาชนเพื่อเจ้าเนี่ยมันทำนะ เพราะนั้นเราต้องระวัง ผมเลยต้องมาดักทางไว้ก่อนว่าเฮ้ย จะเล่นอยู่ในมิติของการเป็นทหารมืออาชีพทำไปเลย แต่ถ้าเป็นในเรื่องนะ การลดกำลังพลแล้วจะตีกินเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนนะคือเราพูดกันด้วยหลักฐานนะพี่น้อง จริงๆพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่มาตลอด ซึ่งบางทีผมก็มองว่าเฮ้ยพรรคประชาชนเองก็ต้องระวังนะ ไม่ใช่ว่าจะพูดในเรื่องนี้ได้แบบนะ ถ้าพูดผิดจังหวะมันเสียคะแนนนะไม่ใช่อะไรเรื่องศาสนาพุทธก็อย่างหนึ่ง งบประมาณศาสนาพุทธนี่จะให้ตัด แต่ศาสนาอิสลามยังอยู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะ เพราะปัญหาในความเป็นจริงชาวพุทธที่เขารู้เรื่องจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดเหมือนกัน เรื่องกองทัพนะ การจะพูดประเด็นเรื่องอะไรเนี่ยไม่ใช่หยุมหยิมอะไรก็พูดไปหมดเนี่ยไม่ได้นะเหมือนการวิจารณ์รัฐบาลเหมือนกัน มันต้องอยู่บนหลักบนเกณฑ์ แล้วหลักเกณฑ์ในเรื่องที่ผมจะพูดเกี่ยวกับกองทัพวันนี้มันก็คือความจริง ลองเอากำลังพลนะ ของไทยเทียบกับสหรัฐและจีนเลยนะไม่ต้องมาเทียบกับอาเซียนกระจอก เอาไทยสหรัฐอเมริกาจีนเลยนะ กำลังพลเรามี สามแสนหกหมื่น นะอเมริกานี่เขามีล้านสามแสน แล้วก็จีนเนี่ยมีสองล้านจำนวนคนเหล่านี้นะ ก็ว่ากันไปนะแต่เราเนี่ย ไม่ได้ด้อยหรอก โดยเฉพาะถ้าเทียบกับประเทศ กัมพูชาลาวแล้วก็ พม่าเนี่ย เราไม่ได้มีปัญหา ลดจำนวนพลลงยังได้ที่สำคัญเวลาพูดเรื่องการลดเนี่ย มันไปติดแงกอยู่ที่จำนวนนายพลนะ ประมาณการคร่าวๆเราเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หก หนึ่งพันหกร้อย คนนะ นายพล ตั้งแต่พลตรีพลโทพลเอกแล้ว อเมริกานี่กำลังพลเขาขนาดนั้นนะ เขามีแค่สี่ร้อย จีนมีสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ <laughs> นี่มันคือตรงนี้ไอ้ที่ต้องลดเนี่ยแล้วพวกนี้สวัสดิการและเงินดงเงินเดือนต่างๆนะผลประโยชน์ต่างๆมันมหาศาลไง นะ อัตราส่วนเนี่ยนายทหารหนึ่งคนเนี่ยนะ มีนายพลหนึ่งเอ่อสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมีนายพลหนึ่งคนอัตราส่วน อเมริกานี่ นายพลหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับทหารอื่นๆทั้งหมดเนี่ย นะหารกันมาแล้วสามร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ จีนนี่ หกพัน เลยทีเดียวนะ ต่อหนึ่งนายพล งบประมาณนะ เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับรายได้ต่อหัวเนี่ยมันสูงมากนะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกานะ เทียบเป็นสัดส่วนกับ งบประมาณแล้วเนี่ยต่อ จี ดี พี งบกลาโหมต่อ จี ดี พี เนี่ยนะ เขาถือว่า สามจุดห้า แต่เศรษฐกิจเขาใหญ่เขารองรับได้ ของเราเนี่ยนะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เนี่ย นะ เทียบกับของจีนเนี่ยเขา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ของเราเนี่ยมันไปเสียกับเงินเดือน นายพลนายพันสวัสดิการทั้งหลายเนี่ยทั้งที่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็หลังจบตำแหน่ง จีนนี่เขาไปเน้นที่ อาวุธยุทโธปกรณ์ สวัสดิการนายพันนายพลเราเนี่ยนะ บ้านพักหลวงไม่จำกัดเวลารถประจำตำแหน่งคนพร้อมคนขับโรงพยาบาลชั้นหนึ่งเบี้ยเลี้ยงโบนัสอีกเพียบ ขณะที่อเมริกาเนี่ยบ้านพักเฉพาะช่วงปฏิบัติหน้าที่เกษียณแล้วต้องคืน มีระบบตรวจสอบที่เข้ม จีนเองก็ได้บ้านพักและสวัสดิการเฉพาะตอนที่ทำหน้าที่ คุมเข้มเรื่องทรัพย์สิน ของไทยเรานี่เกษียณมาเมื่อไหร่นี่ร่ำรวยผิดปกติกันเต็มนะนี่ บางคนมีทรัพย์สินหลายร้อยล้านพันล้านก็มีทั้งที่เงินเดือนประจำไม่ถึง อเมริกาเนี่ยเขาตรวจสอบเข้มนะ มีกฎหมาย นะครับถ้ามีกรณีคอร์รัปชันนี่ เกิดคดีขึ้นมาแล้วโทษหนัก จีนนี่โดนกวาดล้างนะไอ้พวกที่คอร์รัปชัน ใหญ่มากไม่ได้สีจิ้นผิงไม่ยอม บทบาทนอกกองทัพเนี่ยโอ้โหที่มันอยู่กันเนี่ยนายพลทั้งหลายเนี่ยนะ คุมบ่อนคุมหวยเถื่อนตู้ม้าซุ้มมือปืนธุรกิจสีเทา ส่วนที่อเมริกาเนี่ยห้ามยุ่งกับผลประโยชน์ส่วนตัว คุมเข้มด้านจริยธรรม จีนก็คุมเข้ม พี่น้องเห็นไหม ทางด้านการเมืองนะนายพลนี่เมืองไทยนี่สืบทอดอำนาจนะ รัฐประหารแล้วมีระบบสืบทอดกันมายังไม่พอนะเจ้าเอาไปใช้อีก วันนี้ก็อยู่ในอำนาจคุม โดยเฉพาะหลังยึดรัฐประหารเนี่ย นะคุม กระทรวงทบวงกรมเป็นบอร์ดอะไรต่างๆเต็มไปหมด ขณะที่นายพลอเมริกานี่ต้องออกจากการการเมืองเลยนะหลังจากเกษียณเขาถือเป็นกฎหมายไว้เลย ส่วนนายพลของจีนนะอยู่ใต้พรรคคอมมิวนิสต์ ขึ้นสู่อำนาจเองไม่ได้ นะครับ สรุปว่านายพลไทยมันล้นเกินอย่างไม่สมเหตุสมผลนะทั้งที่กองทัพเล็กกว่าสหรัฐและจีนหลายเท่านะ นะ สวัสดิการก็เพียบเลยนะอู้ฟู่เกินมาตรฐานสากลแถมตรวจสอบยากด้วย ปัญหาใหญ่ก็คือนี่แหละนะ นายพลไทยเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าของผลประโยชน์นอกระบบ แถมมีอำนาจทางการเมืองเมืองโดยตรงนะ ประเภทที่ว่าเป็น รัฐพันลึกนะเป็นมาเฟีย นะนักการเมืองที่เป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปตรวจสอบไม่ได้โครงสร้างต่างๆหลังรัฐประหารมานี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เนี่ยขณะที่ประเทศที่เจริญแล้วประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาคุมเข้ม ไม่ให้ทหารเข้าไปมีอำนาจมีบทบาทมากจนเกินงามจนเกินคุม นะครับนี่คือความจริงที่ จำเป็นต้องเอามาตีแผ่นะ ผมจัดรายการสดไม่ได้ด้วยติดข้อสัญญานะหาข้ออ้างไม่ได้ ก็แต่ว่าเรื่องของการมาพูดคลิปสั้นๆอย่างนี้นะสามารถทำได้นะครับโดยไม่ผิดเงื่อนไข โอเคนะครับฝากไปพิจารณานะครับรู้ว่าเวลานี้ ควรให้กำลังใจทหารและผมก็ยังให้กำลังใจทหาร แต่ประเด็นต่างๆที่ก้าวล่วงมาต้องช่วยกันนะเตือนสติคนไทยเตือนสติกองทัพด้วยนะครับ